สวัสดีจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สิบเก้านะคะ พอเราถักมาเวียนรอบนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ ที่เราเอาที่ mark mark ไว้ เราก็ถักมา พอมาถึงตรงนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมกับข้างนั้นโน้นข้างนี้นะคะ เห็นไหม เราต้องทำให้ได้เหมือนกันกับข้างนี้นะคะ เห็นไหม ทำให้ได้อย่างนี้นะคะ พอเราโซ่สี่มาเราก็ถักสี่ลงตรงนี้ สี่ลงตรงนี้ ให้ได้สามห่วงแล้วดึงรวบนะคะ แล้วถักโซ่สองสามสี่ โซ่สี่มาเราก็สี่ลงตรงกลาง หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ เราก็ ก็ซีมาตรงนี้นะคะนี่เห็นไหม พอเราเลื่อนห่วงโซ่มานะ เอาตรงนี้เลยก็ได้เออ เอาพอประมาณตรงกลางของตรงนี้นะคะ เห็นไหม เราก็มาอย่างนี้ มาอย่างนี้แล้วเราก็โซ่สี่นะคะ สามสี่ แล้วก็สี่ลงตรงนี้ ตรงนี้อีกนะคะ เห็นไหม เขาก็จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะคะ สี่ให้ได้ ให้เขาได้ แล้วขยับห่วงมา อย่างนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะซีขึ้นไปให้อยู่ตรงกลางนะคะ เห็นไหม ซีขึ้นไปนี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ให้มาอยู่จุดตรงกลางของ ของตัวที่สาม ตัวที่สามตัวนี้นะคะ เพราะเรามี ห้า เอฟ ใช่ไหม เราต้องทำให้เขาขึ้นมา เราก็จะได้ อย่างนี้นะคะ นี่คือ เราจะได้สองอย่างนี้นะคะ ถ้านับตัวนี้ข้างนี้กับข้างนี้จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ จะได้สี่ ข้างนี้ ข้างนี้เรานับทั้งบททั้งข้างนี้เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ได้สี่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะถักเวียนรอบตัวไปเลยนะคะ นี่คือเราขึ้นได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะถักไปตามลายของเราเลยจ้า ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม ไหมของเรา ไหม ดึงออกมาตรงกลางนะคะนี่ ดึงออกมาตรงกลาง <laughs> ดึงออกมา ก็จะได้ดึงง่ายนะคะ จะไม่ กิ้งไม่ขยับเขยื้อนนะ ถ้าเราดึงตรงกลาง ถ้าดึงไปได้นิดหน่อยแล้วเขาจะง่ายนะคะ แต่ถ้า ใหม่ๆเขาก็จะดึงยากนิดนึงนะคะ เราก็ถักงานของเราไป เรื่อยๆเลยนะคะ แบบนี้ไปตามลายเลยค่ะ เพราะว่าเราขึ้นได้แล้วนะคะ ถักไปเรื่อยๆตามลายเลยนะคะ พอเรามาถึงตรงนี้เราก็ถักโซ่สี่ เราก็ขึ้นไอ้ตรงห้าหลักของเราเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย เพราะว่าตรงนี้เราจะทำให้เขาขึ้นเป็น นกยูงอีกหนึ่งตัวขึ้นมาตรงนี้นะคะ ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ซีมาตรงกลางนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ถักแบบนี้ไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ถักอย่างนี้ไปตามลายเลยนะคะ เห็นไหม ก็จะได้แบบนี้นะคะ เขายังไม่ได้โดนเตารีดเขาเป็นยู่ยี่ยุบยับนะคะ ถ้าเขาโดนเตารีดแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้ยังไม่โดนเตารีดนะคะ เวลารีดเราก็ไม่ได้รีดดึงรีดอะไรนะคะ เราแค่จัดจัดให้เขาวางอย่างนี้แล้วเราค่อยเอาเตารีด ชับชับชับลูบๆอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะดึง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 นะคะ เอาเตารีดทับทับเฉยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเราถักมา ถึงตรงนี้เราก็ถักโซ่สี่ ตรงใต้วงแขนนี้นะคะ ถักโซ่สี่แล้วเราก็ พันหัวเข็มขึ้นตรงนี้เลยนะคะ F F สองครั้ง ตรงนี้เป็นตัวที่สามนะคะ ต้องแทงลงตรงกลางนะคะ เห็นไหม ข้ามมาตรงนี้ก็ สอง เอฟ นะคะ เราจะได้ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่นะคะ เห็นไหม เราจะได้ห้าหลักอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็ซีลงตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ถ้าคนไหนว่าตรงนี้ห่าง เราก็ทำแบบนี้ได้นะคะ ยายอิ๋วก็ทำประจำนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบห่างเนาะ ตรงนี้นะคะ เราก็มาอย่างนี้ก็ได้นะคะ หนึ่ง ยังไม่รวบนะคะ สอง แล้วรวบ เราจะนับตรงนี้ว่าให้เขาเป็นหนึ่ง เอฟ นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดอยู่แล้วนะคะ เราจะทำยังไงก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเพิ่มให้มากก็ได้นะคะ เพราะว่าเราหาวิธีที่เขาจะไม่ได้คับ ไม่ได้คับได้ล้างใต้วงแขนเรานะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ พอตรงกลางเราก็มาทำอย่างนี้อีกก็ได้นะคะ เราถักไม่ให้เขา นี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะไปทำให้เขาไม่ ไม่นี้นะคะ ไม่ ไม่ล้างนะคะ ไม่ ไม่ห่างใต้วงแขนนะคะ เราจะได้ไม่ได้เห็น สอง สาม สี่ จะได้ไม่เห็นใต้รักแร้เรามากนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ถ้าใครว่ามันนี่อยู่ก็ ถักแล้วแต่ความคิดของใครนะคะ เพราะว่าเรา เราถักยังไงก็ได้ เพราะว่า เราเป็นคนทำนะคะ เขาจะได้ไม่ห่าง เราต้องเอาตรงนี้ ด้วยก็ได้นะคะ หนึ่งครั้ง เอฟ ไปเลย สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ตัวที่สี่เราทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ รวบ รวบได้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ ลงตรงนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โซ่สี่ สอง สาม สี่ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนทำนะคะ แต่คนถักว่าเอาแบบนี้แหละ จะได้ไม่ห่างมาก ก็แล้วแต่เรานะคะ พอ เพราะว่าเราจะเอาตรงนี้ให้ได้หนึ่งดอกให้เหมือนกับตัวนี้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ เขาจะไม่ได้ห่างแล้วเขาก็จะ จะแน่น จะแน่นดีนะคะ จะไม่ห่าง จะไม่รู้สึกคับมากนะคะ เราเป็นคนทำนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้ เอฟ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ตัวที่สี่แล้วข้ามมาตรงนี้ก็ รวบนะคะ เห็นไหม รวบแล้วเราก็ เอฟ อีกสองครั้ง แล้วก็มา เอฟ อีกข้างนี้ ก็จะเป็น เอฟ สามครั้ง ข้างนี้ก็ เอฟ สามครั้ง ตัวที่สี่รวบเข้าหากัน ถ้านับ ให้ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ กับห้ารวบ หก เจ็ด แปด เราจะได้แปดครั้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำแบบนี้เขาจะแน่นถาวร และค่อยก็จะแน่นแบบไม่ล้างนะคะ ตัวต่อไปเราก็แยกเขาอยู่แล้วให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็แยกเขาอยู่แล้ว ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราคิดเองทำเอง ถ้าเราทำอย่างนั้นไปมันก็จะห่าง แล้วมันก็จะแบบเห็นใต้วงแขนเรามากนะคะ เราปกติเราจะทำเหมือนอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าคนถักไม่ชอบนะคะ เขาจะได้ทึบนะ เขาจะได้ทึบขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็ถักมาตามลายของเราเลยนะคะ ง่ายๆ งานในมือเราเราจะถักแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่ยากนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ถักแบบนี้ไปเลยนะคะ ไปตามลายของเขา โซ่สี่ แล้วเราก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะห้าหลัก สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ถักไปตามลายเขาเลยนะคะ ประมาณนี้จ้า พอเราถักใต้วงแขนได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสวยนะคะ เห็นไหม ไม่ยากนะคะ ประมาณนี้จ้า แล้วเราค่อยมาเจอกันที่ใต้วงแขนข้างนี้อีกนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะนี่ ประมาณนี้จ้า